โอ้ พากันย่างลงตลาดเช้าพี่น้องเนาะ ไป มาไหม สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟซีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ ไอ้หล่าย่างมาทางหน้าลูก ย่างมาทางหน้า เจ้าบ่มีขี้ตม ย่างมาลูก ย่างไป ย่างไป โอ้ย เหยียบขี้งัวแล้วแม่จ่อย เหยียบขี้งัว หาน บ่เห็นซ้ำ ไปย่างมา ย่างมาทางหน้า ย่างไปทางเฮือน ข้างเฮือนแม่ตู้ไว้ ย่างไว้ ไป มาแม่จับ แม่จับมือ อุ้ย ลูกไปสิลงขี้ตมบ่ซะ บรรยากาศเย็นๆ อีกแล้ว ว้าย แม่จ่อยตกขี้ตม เฮ้ย เออ อู้ ไต่ขัว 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 จัก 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 กึ๊บ <laughs> มาทางนี้ลูก มันบ่มีขี้ตม มาทางนี้ เฮ้ย เออ เฮ้อ เอาย่างขี้ตมมา ยังสิมาลุยขี้ตมบาดนี้ เอา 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 มึงแน่ขี้ตมฮะ มึงแน่ฮะ มาทางนี้ มาทางนี้บาดนี้ ฮึบ ฮึบ โอ้ <laughs> โอ้ย โยกยาวแท้นี่ อุ้ย เฮ้ย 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 ไปย่างลูก บาดนี้ย่าง ย่างบาดนี้ ปิดขี้ตมให้ย่าง ผู้ย่างมาทางผู้ ย่างทางผู้ ผู้ทางดักเด้ ไป เอาไหม เออ เก่ง โอ้ นั่นแหละ <laughs> ปุ๋ยรัดแหละ ให้ปุ๋ยดู เอาให้ยังจ้ะ เอาลูกของเจ้าเนี่ย วาดกินยัง วาดกินยัง วาดกินไอติมบ่นะ มันอม มันเป็นเปรี้ยวๆ พี่น้องนะ มันบ่ได้หวานหรอก ไปยัง เสะ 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 ปุ๋ย เบิ่ง เฮ้ย ไปย่างไปลูกไป ถือบ่ ถือไว้ให้ลูกบ่ ปุย อุ้ย มึงแน่มันคาบเพิดมานะ ซั่วแท้ปุยนี่ เบิ่ง คาบไปถิ่มแม่ เป็นหยังล่ะ พี่มานั่งอยู่พี้ถ่าไว้ มานั่งพี้ นั่งพี้ พี่ไว้ เออ เดินอยู่ นั่งลง แม่ไล่ให้ เดี๋ยวแม่ไล่ให้ แม่ไล่ให้ เออ บ่ ปุยนี่ โอ้ ได้หยังเด้นี่ ว่าได้หยังลูก ลงตลาดนัดพี่น้องเนาะ นี่ ว่าได้หมากบัว เอาบ่ลูก เอาบ่ เอาบ่ของหวานนี่ อุ้ย นี่ เอาบ่ หึ ใบสลิปพร้อม เอาพลอยมาปัดลูกไป ใช้ได้ยังมื้อตอนไหนพาน ได้ยัง ไปตลาดนะ วาดไปตลาดนัดได้มื้อนี้จ้ะ ตัวตลาดบ่ได้ถ่ายพี่น้อง เพิ่นบ่ลง ให้แม่อุ้ม ให้แม่อุ้ม ลูกสิไปไสน่ะ เอ้ยมิวไปเลยไร เอ้ยมิวไปถ่า ไปเหาะไปพร้อมเอ้ยบิวเด้ ขี่รถไปนำเอ้ยบิวเด้ ไงมาขับมา ฮัลโหล ฮัลโหล ผักบัวบ่นี่ ผักบัวอาบน้ำบ่นี่ บ่ลูก คือบ่ คือบ่ คือบ่หล่าอาบน้ำบ่ ฮะ คือบ่ลูก แม่ถิ่มขยะก่อนนะ หมากหยังวาดเนาะ วาด หมากหยัง
หมากหยัง
อันนี้นะ หมากบัวเหรอ
หมากบัว
หมากบัว แม่คือบ่ คือบ่ คืออันบ้านอาบน้ำคือบ่ ฮะ
น้ำตาแกนะ
เด้ ยังชั้นอีกชั้นหนึ่ง เบิ่งแม่แกะให้ แซ่บบ่ อมยิ้มค่ะ อ่ะ มันเป็นเปรี้ยวๆ พี่น้อง มันเป็นคือนมเปรี้ยวนี่ค่ะ ตัวมันหวานจัดนี่เพิ่นก็บ่กินนะ ตัวแดงๆ ค่ะ แซ่บแท้ หวานแท้ วาดไปไสมาบอกป้าลุงอยู่ วาดไปตลาดนัดจ้ะ พาไปตลาดนัดมา ไป ไปหิ้วกะต่าเขาไว้ในลูกไป หมาสิเอาของเฮาไป หมากินไส้กรอกแล้วค่ะ หิ้วไปให้พาไปกะต่าน่ะไป ไป หวานแท้ หมากบัวหวานแท้ มาดิ มานั่งดิ นั่งลง แม่สิแกะให้ เอาบ่หมากบัวนะ ลูกแกะบ่เป็นบ่ หือ แกะเป็นบ่นี่ หือ บุย ไปคุ้ยยังขยะ อันว่า กินหยัง กินหยังเกลือค่ะ เอาลูกมา รถอาทองเนี่ย อ่ะ ป๊าด เต็มปาก อ้าปากให้แม่เบิ่งค่ะ เต้าเคี้ยวอยู่บ่นี่ โอ้โห <laughs> จับ หมากหยังลูกบ่ะ ฮะ โอ้ ใหญ่มาก มาแม่ถือถ่าอุ้มนี่มา แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ นี่ตัวแม่แกะนี่ มัดแกะเป็นบ่ เจ๊ หมาเห่าแม่ตู้ นับเบิ่งอยู่ นับเบิ่งอยู่ มีจักอันหานี่ ลงตลาดนัดบ่ได้ใหญ่อย่างใดพี่น้อง ได้สลิปให้วาสนาสี่โต นี่ สลิปให้วาสนาเท่านี้ ถิ่มยังลูกถุงนะ มันแม่สิใส่ถุงนี่ นี่สลิปเจ้านี่ <coughs> หวานแท้ แซ่บบ่ลูก หืม เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
บ่กินน้ำบ่แม่
เออ
บ่ได้ตีนะ
ตีไผลูก
บ่ดื้อนะ
ดื้อบ่
ดื้อเจ็บตา
ฮะ เออ อ่ะ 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 ขอบใจแม่นะกัว พอบ่
พอ
พอ แซ่บบ่ ว้าย หนุกน้อย
หนุกน้อยมา
เออ
หนุกน้อยมา
ใส่กะต่านะ ใส่กะต่ามันยัง ปั่นผ้าอยู่บ่นี่ ฮะ ปั่นผ้าปั่นคุ้มอยู่บ่นี่ เมื่อกี้นี่เป็นหยังลูกคือไห้เมื่อกี้นี่ ลูกอยากไปนำมิวบ่ ฮะ บ่ลูก ลูกอยากไปนำมิวบ่ บ่ลูก ปีนี้เอื้อยมิวไปปะ ไปเซ็ตหน้าใส่เราย่างแบบนั้น บ่ลูก ไห้อยากไปนำเอื้อยบ่ เอาแกะอยู่ เอาแม่สิแกะอันไหนให้นะ แกะเป็นบ่ นี่แกะเอาตัวนี้ออกมานี่ เสียลูก เสีย อ่ะ เบิ่ง เบิ่ง แม่สิเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งเด้อ เออ เออ วะ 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 นี่ <laughs> มันแตกแล้วลูก อ่ะ ลูกแกะเอาบัดนี้
มัน
มันแซ่บบ่ มันหวานๆ เลย ได้ยิงท้องเลย เอาลูกเอาแกะเอา ไป แซ่บบ่ลูก
แม่
โดย
มันกลับมัน
มา แม่สิไปจูดขยะก่อนเด้อ เด้อ ลูกขี่รถถ่าเด้อ ลูกขี่รถดินนั่นนี่ถ่าเด้อ ปุ๋ย เจ้าคือขับรถชนปุ๋ยน่ะ <laughs> ขับรถชนปุ๋ยเฉยน่ะ ว้าย คือขับรถชนปุ๋ยนี่บ่ลูก วาสนาของแม่จ่อย อุ้ย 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 ขับรถชนแม่จ่อยวะอันนี้ โอ้ย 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 ตุ้ม โอ้ย ชนแม่จ่อยแล้ว วาสนานี่ เบรก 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 เบรก
แม่จ่อยหายแล้ว
ลูกขับรถชนแม่จ่อยแล้วนี่นะ สบายดีก่อนลูก สบายดีก่อน สบายดีงามๆ ก่อนไหม สบายดีป้าลุงงามๆ ไหม สบายดีป้าลุงก่อนไป
สบายดี
โดย เก่งแท้นี่ บ่ เก่งของแม่จ่อยได้นี่
แม่จ่อยดี แม่จ่อยจุงบ้านนะ
เฮ้อ
แม่จ่อยจุงนะนะ
สุกบ่
สุกบ่นะ
โอ้ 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 ชนแม่จ่อยเนาะ ชนแม่จ่อยเนาะนี่ โอ้ย ชนแม่จ่อยแล้วนี่นะ ถีบบ่ได้บ่ลูก ฮะ
แม่ตาย
เลย เลย เฮ็ดแนวใด ให้แม่เฮ็ด ให้แม่เฮ็ดแนวใด แม่เฮ็ดแนวใด อวยแม่ อวยแม่ อวย อวย อวยลงพู้น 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 เอาถีบไป ถีบลูก ลูกคือบ่ถีบนะ
มาเลย
ว้าย ว่าเหยียบบ้งแล้วนะ เห็นบ่ฮะ ฮะ อุ้ย เว้ย ย่านเด้ จ่อยย่านเด้ ย่านบ้งเด้ อุ้ย ย่านบ้งเด้วัดเอ้ย
ไม่ตาย
หืม ลูกอย่าจับมันเด้อ มันมีพิษเด้อบ้งเด้อ ได้ยินบ่แม่เว้านะ ฮะ ปะ ปะอาบน้ำปะ
ไม่ตาย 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 บ้งแล้วนะ
ลูกขี่รถอยู่ มันตายแล้ว มันบ่ครบหรอก คะแนนลูกอย่าไปจับมันเด้อ ใช่บ้งอะ โตยัง โตหนอน
บ้งตายแล้วแหละ นอนนั่นน่ะ เล่นเรื่อย มาพูดไง
ปะ ปะ
ตายย่านมันบ้งเด้อ
เฮ้อ ย่านก็ขี่ทางน่ะ ไป ขี่ทางพู้น อวย อวย ปะ อวยพู้นนะลูก อวยพู้น อวยไปพู้น อวยไปข้างนั้น หา ย่านบ่ยังสิเหยียบนะ <coughs> เอา อวย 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 อวยพู้น อวยพู้น เอา อวย อ่ะ ถีบ ถีบ ถีบ
บ้งได้ ย่านบ้งได้
อวยนะแม่ ตกน้ำมาจับนะฮะ อวยมาพี้ลูก อวยมาพี้ อวยนะแม่ คือบ่อวยนะ
ย่านบ้งได้
เออ อวยเอาไป
โอ้ย ลงไปปะ ไอ้อ้วน
หาโตไปยังแงกไปห้างนั้นอยู่ ว่าย่านกะ ป้าซะ ป้าลุงเอ้ย ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ป้าลุงเอ้ย อ่ะ สบายดีก่อนจ้ะ สบายดีก่อน สบายดี
สบายดี
เออ